ยอดฮ็อปของเราพร้อมผัดนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย นี่เป็นเมนูครั้งแรกที่ยายจ๋าจะกินยอดฮ็อปนะคะ ยอดฮ็อปผัดน้ำมันหอยจ้า ยอดฮ็อปลงไปเลยค่ะ น้ำตาล รสดี น้ำมันหอย ตามใจฉันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า หลังจากผัดแล้วนะคะ มากินด้วยกันเนาะ หมูน้ำตกใส่เห็ดนะคะ น้ำปลาร้าเป็นครั้งแรกที่ยายจ๋าทำสูตรลาบใส่น้ำปลาร้าด้วยพี่น้อง แต่ว่าแซ่บนัวขนาดเลย ไม่มีผักชีนะคะ เนาะ กินเท่าที่มี เห็ดเราต้ม ใส่น้ำปลาร้าน้ำมะขามเปียกก็แซ่บแล้วอะ แล้วก็กินกับผักติ้วเปรี้ยวๆนะคะ อย่างสุดโหด แต่ว่าแซ่บอีหลี มาจ้า อร่อยเนาะ ขอลุยมือนะพี่น้อง ได้รสชาติหวาน เขาจะเหนียวกว่านิดๆเนาะ ติดใจ รอบนี้ได้ผัดน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเหลืออยู่หน่อยนึง เอาไว้ลวกกินกับน้ำพริกเนาะ กินผู้เดียวนะคะ อนุญาตกินมือ เขาเรียกว่าล้าวผักมันต้องล้าวแบบนี้จังอีแซ่บ มันยอดผัก เปรียบเทียบผักยอดฟักหวานก็ได้นะคะ เนาะ ผักกระเฉด อร่อยพี่น้องจ๋าอร่อย ขอบคุณพี่น้องที่แบ่งแชร์เด้อ อย่างนี้เลย น้ำตกหมู ใส่เห็ด น้ำปลาร้าก็แซ่บพี่น้อง
ไม่อาจ ไม่บอกก็รู้ว่าเธอไม่มีฉันเหลืออีกแล้วในใจ
บอกเลยว่าติดใจนะพี่น้อง โอเคนะคะ มายั่วความแซ่บจากต่างแดน กับผักป่าที่แสนอร่อยนะคะ นี่คือผักติ้ว แล้วก็ยอดฮ็อปผัดน้ำมันหอย น้ำตก น้ำปลาร้ายั่วๆ ฆ่าเชื้อด้วยพริกแซ่บๆ กินแล้วมีแฮงนะคะ เนาะ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย ห่างไกลจากโควิด กินเผ็ดเยอะๆนะคะ ราคาเชื้อนะคะ คลิปนี้ขอเตือน ถ้าใครกินเผ็ดไม่ได้ อย่าทดลอง เพราะเป็นอันตราย อาจจะท้องเสียได้นะคะ สวัสดีค่ะ